สวัสดีผู้ที่เข้ามาเข้าชมทุกท่านนะคะ วันนี้จะมานำเสนอการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติของสัตว์ป่าและป่าไม้ในโซเชียลเฟซบุ๊กเพื่อให้เห็นคุณค่าตระหนักถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันของธรรมชาติและสิ่งมีชีวิต การนำเสนอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการคิดเชิงออกแบบภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ สมาชิกเวสต์เวอร์จิเนีย 1 นางสาวสันสนีศรีพุทธ 2 นางสาวสุดารัตน์สมนัส 3 นางสาว Maneephon khanthason 4 นางสาวกนิการักอ่อน 5 นายธนาธรเทพวงศ์ 6 นายณัฐวุฒิจางเจริญ 7 ศาสวัตรเทพเพ็ง 8 นายสุทธิมนต์ปทุมชาติ 9 นายรพิพัฒน์สุราเรืองชัย 10 นายทางสร้อยระยะ 11 นายกันตพัฒน์จำปาเงิน ภาควิชาสาขาวิชา เทคโนโลยีมัลติมีเดีย และการเงิน คณะสื่อมวลชนและบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ แนวโน้มในปัจจุบัน สังคมและวัฒนธรรม คนทั่วไปนิยมล่า และการขนย้ายชนิดพันธุ์พืชและสัตว์คุ้มครอง ธุรกิจการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า และการนำเข้าไม้ที่ผิดกฎหมาย เทคโนโลยีโดรนหรือดาวเทียมที่ช่วยในการถ่ายภาพตรวจสอบผืนป่าในบริเวณกว้าง เทคโนโลยีที่ทำเพื่อช่วยเหลือธรรมชาติ เช่น เครื่องพิมพ์ที่สามารถลบและพิมพ์ใหม่ได้ เศรษฐศาสตร์ ทรัพยากรพันธุกรรมอย่างเท่าเทียมและยุติธรรมและส่งเสริมการเข้าถึงทรัพยากรเหล่านั้นอย่างเหมาะสม สถิติล่าสุดนะคะ ตรวจยึดสัตว์ป่าจากการจับกุมได้ทั้งหมด 12,562 ตัวในช่วงเวลา 10 ปีที่ผ่านมา ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประเทศไทยสูญเสียพื้นป่าเฉลี่ยประมาณ 1.6 ล้านไร่ต่อปี สิ่งแวดล้อม ความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดสูญพันธุ์ของพืชและสัตว์หลายๆชนิดบนโลก สภาพภูมิอากาศที่มีความร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่อง การกลายสภาพเป็นทะเลทรายของแผ่นดินที่เสื่อมโทรมความแห้งแล้งและอุทกภัย การปกครอง SDG Sustainable ยั่งยืน Development Goal เป้าหมายการพัฒนา มีภูมิธิคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแห่งประเทศไทยในบรมราชูปถัมภ์ มาต่อด้วยผลกระทบที่เกิดจากการแนวโน้มดังกล่าวนะคะ สัตว์และสายพันธุ์พืชที่ไม่สามารถเติบโตและขยายพันธุ์พืชได้อย่างเต็มที่ การค้าขายผลิตภัณฑ์สัตว์ป่าที่ผิดกฎหมายจะไม่หายไปและขยายสาขาไปเรื่อยๆ การลดลงของป่าจึงทำให้น้ำในบรรยากาศลดลงส่งต่อผลต่อความแห้งแล้ง ปริมาณน้ำในดินก็จะลดลงด้วยทำให้ขาดความชุ่มชื้น ลดโอกาสการเติบโตของต้นไม้ในป่า เทคโนโลยีนะคะลดปัญหาการบุกรุกทำลายป่าและสามารถช่วยเหลือฟื้นฟูได้อย่างทั่วถึงและทันท่วงที ลดการใช้กระดาษที่ใช้แล้วทิ้งในแต่ละวัน ซึ่งนับเป็นการสูญเสียทรัพยากรทางธรรมชาติที่ถูกนำไปใช้ในการผลิตกระดาษ เศรษฐศาสตร์นะคะ หากแบ่งปันทรัพยากรกันอย่างเท่าเทียม จะไม่มีการขัดแย้งที่จะส่งผลกระทบไปถึงการทำธุรกิจมืด อย่างเช่นการลักลอบตัดไม้และล่าสัตว์ สินค้าที่ไม่สามารถสลายได้ง่าย และเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม หากนำไปทิ้งการฝังดินจะทำให้ดินและเสีย เกิดการรั่วไหลของสารพิษ ทั้งทางบกและทางอากาศ ส่งผลไปถึงสิ่งมีชีวิตทั้งมนุษย์และสัตว์ สิ่งแวดล้อม ถ้าหากมนุษย์ยังทำพฤติกรรมเดิมไปเรื่อยๆ สัตว์ก็จะค่อยๆสูญพันธุ์ไปทีละชนิด และอาจรวมถึงแหล่งอาหารของมนุษย์ด้วย จากการกลายสภาพเป็นทะเลทรายของดิน จะทำให้พืชไม่สามารถเติบโตและได้ส่งผลกระทบถึงสัตว์ ที่จะไม่มีที่อยู่ในการดำรงชีวิต เกิดสภาวะโลกร้อน การปกครอง มีการดูแลสัตว์ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีบทการลงโทษที่ชัดเจน คนเริ่มหันมาสนใจการดูแลสัตว์มากขึ้น ปัญหานะคะ การลักลอบล่าสัตว์และตัดไม้ทำลายป่า ลูกค้าหรือผู้ใช้ก็คือมนุษย์ เหตุผลเป็นเพราะการทำลายสมดุลทรัพยากรธรรมชาติ ความพยายามในการแก้ปัญหาก่อนหน้ารณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เห็นถึงความสำคัญในการอนุรักษ์สัตว์ป่าและป่าอย่างจริงจัง ไม่ล่าสัตว์ป่าไม่ควรมีการล่าสัตว์ป่าทุกชนิด ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ปลูกฝังการให้ความรักและเมตตาต่อสัตว์อย่างถูกวิธี สัตว์ป่าทุกชนิดมีความรักชีวิต คุณค่าใหม่ เกิดระบบการจัดการดูแลสัตว์ป่าที่ดี เกิดองค์กรที่มีการจัดสรรดูแลทรัพยากรป่าไม้ เกิดองค์กรความรู้ ให้เห็นถึงคุณค่าและร่วมมือกันอนุรักษ์สัตว์ป่าและป่าไม้ โอกาส การลักลอบจะลดลง จากการเพิ่มการป้องกันและการได้รับความรู้ที่สร้างจิตสำนึก Concept Team นะคะ Life on Land ชีวิตบนบก Project Intent การออกแบบสื่อ Motion Graphic เพื่อให้เห็นคุณค่าตระหนักถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันของธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตค่ะ การสังเกตการณ์เพื่อสร้างความเข้าอกเข้าใจ People เพื่อใน Facebook ที่มีความสนใจเกี่ยวกับสัตว์ป่าและป่าไม้ เข้าร่วมมือช่วยกันอนุรักษ์ให้สิ่งมีชีวิตอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่สมบูรณ์อย่างยั่งยืน Object โทรศัพท์มือถือ Internet Application Facebook เครื่องมือปลูกป่า Environment สภาพแวดล้อมในรอบมักไม่ค่อยอนุรักษ์สัตว์ป่าและป่าไม้ สิ่งมีแวดล้อมธรรมชาติทำให้มีสัตว์ป่าหายาก มีบรรยากาศที่ร้อนและมีค่าฝุ่น 2.5 PM มากขึ้น และเกิดสภาวะโลกร้อน Message Media เชิญชวนมาเข้าร่วมรับชมการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับอนุรักษ์ธรรมชาติของสัตว์ป่าและป่าไม้ ผ่านสื่อออนไลน์ Facebook เพื่อให้เห็นคุณค่าตระหนักถึงความสำคัญของการอยู่รวมกันของธรรมชาติ และสิ่งมีชีวิต Services ใช้โทรศัพท์มือถือในการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Facebook เป็นต้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการถามปลายปิดและปลายเปิด เพื่อให้ได้ข้อมูลผู้ใช้รู้สึกมีความคิดเห็นในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ Project Intent โดยแท้จริงคำถามปลายปิด คุณชื่ออะไร 2. คุณทำอาชีพอะไร 3. คุณอยู่จังหวัดอะไร 4. คุณอายุเท่าไหร่ 5. คุณมีความเข้าใจในการรักสัตว์ป่าหรือไม่ 6. คุณมีความเข้าใจในการรักสัตว์ป่าหรือไม่ 7. คุณรู้จักกฎหมายสงวนและคุ้มครองสัตว์หรือไม่คำถามปลายเปิดนะคะ 1. มีวิธีการอย่างไรในการรักสัตว์ป่า 2. คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่า 3. คุณคิดว่าสาเหตุใดบ้างทำให้สัตว์ป่าหายากและใกล้สูญพันธุ์ 7. คุณมีวิธีการช่วยเหลือฟื้นฟูป่าได้อย่างไรบ้าง 5. คุณสามารถนำเทคโนโลยีเข้ามาแก้ไขปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าได้อย่างไร 6. คุณคิดว่าป่าไม้สำคัญ ต่อสัตว์ป่าอย่างไร 7. คุณคิดว่าปัญหาไฟป่าสาเหตุหลักเกิดจากอะไรคะ ขั้นที่3นะคะใส่คำตอบที่ได้จากการสัมภาษณ์ผู้ใช้โดยละเอียดคำตอบจากคำถามปลายปิดนะคะ 1. คุณชื่ออะไร โดยคนที่1นายชลันทรเอกประเสริฐกุล คนที่2นางสาวกมลพรสมนัสคนที่3นายสันติ ผลพรมคนที่4นางจอมศรีศรีพุทธคนที่5นายธนรัตน์นำเกี้ยง คนที่6นางสุภานีคงสุข คนที่7นายธีรเมธสุวรรณภา คนที่8นายธนพัฒน์ศรีรม คนที่9นายธนกรเรขจร คนที่10นายกติเมธแดงแตง จากคำถามปลายเปิดนะคะจะได้ 1. มีวิธีการอย่างไรในการอนุรักษ์สัตว์ป่า คนที่1นะคะจะตั้งศูนย์เพาะเลี้ยงและขยายสัตว์ป่า คนที่5เมื่อเห็นข่าวเกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์ป่าก็แชร์ลงโซเชียล คนที่3ไม่นำสัตว์ป่ามาเลี้ยง คนที่4ไม่ทำลายสัตว์ป่าและไม่ล่าสัตว์ป่า คนที่5ไม่บุกรุกที่อยู่ของสัตว์ คนที่6ไม่นำสัตว์ป่ามาขาย คนที่7บุกลักลอบฆ่าสัตว์ คนที่8ไม่ให้อาหารสัตว์ป่า คนที่9สร้างโปสเตอร์รณรงค์การอนุรักษ์สัตว์ป่า คนที่10ตั้งศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ป่าค่ะ คำถามปลายปิดนะคะ2คุณทำอาชีพอะไร โดยคนที่1ทำอาชีพเป็นนักศึกษา คนที่2ธุรกิจส่วนตัว คนที่3รับราชการ คนที่4เกษตรกร คนที่5นักศึกษา คนที่6รับจ้างทั่วไป คนที่7นักศึกษา คนที่8นักเรียน คนที่9กราฟิกดีไซน์ คนที่10นักศึกษา คำถามปลายเปิดนะคะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง เกี่ยวกับการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่า คนที่1เป็นการทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คนที่2ไม่อยากให้มีการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่า เพราะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน คนที่3ไม่ควรตัดไม้ทำลายป่า เพราะจะทำลายสิ่งแวดล้อมและอาจเกิดอุทกภัยได้ คนที่4ทำให้อากาศร้อนเพราะว่าไม่มีต้นไม้ให้ความชุ่มชื้นและร่มเงา คนที่5ทำให้ระบบนิเวศเสียหาย คนที่6ทำให้สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่ คนที่7ทำให้เกิดการสูญเสียในหลาย ๆ ด้าน คนที่8ไม่ควรตัดไม้ทำลายป่า เพราะทำให้โลกร้อน คนที่9เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำให้เกิดหลายอย่าง เช่นโลกร้อนน้ำท่วม คนที่10ไม่ควรมี คำถามปลายปิดนะคะ คุณอยู่จังหวัดอะไร คนที่1ฉะเชิงเทราคนที่2สิงห์บุรี คนที่3พระนครศรีอยุธยา คนที่4เพชรบูรณ์ คนที่5กรุงเทพ คนที่6สุพรรณบุรี คนที่7ปทุมธานี คนที่8สุพรรณบุรี คนที่9กรุงเทพ คนที่10กรุงเทพค่ะ คำถามปลายเปิดนะคะ คุณคิดว่าสาเหตุใดบ้างที่ทำให้สัตว์ป่าหายากและการสูญพันธุ์ คนที่1ได้ความคิดเห็นเป็น มีการลักล่าสัตว์ป่าและนำไปค้าขาย คนที่2มีการล่าสัตว์ป่าใช้ประโยชน์จากมัน คนที่3ส่วนใหญ่นำสัตว์ป่ามาเลี้ยง คนที่4สาเหตุมาจากคนชอบล่าสัตว์ป่าและตัดไม้ทำลายป่าทำให้ป่าไม้นะคะไม่มีที่อยู่ของสัตว์ คนที่5มีการล่าสัตว์ที่ผิดกฎหมาย คนที่6การบุกรุกพื้นที่ของอยู่อาศัยของสัตว์ คนที่7การค้าขายสัตว์สงวน คนที่8การล่าสัตว์เพื่อความสนุกสนาน คนที่9มีการล่าเพื่อสะสมหัวหรือเขาของสัตว์ป่า คนที่10การล่าสัตว์เพื่อธุรกิจค่ะ คำถามปลายปิดนะคะ คุณอายุเท่าไหร่ คนที่1 20 ปีค่ะ คนที่2 33 ปี คนที่3 32 ปี คนที่4 56 ปี คนที่5 21 ปี คนที่6 61 ปี คนที่7 18 ปี คนที่8 18 ปี คนที่9 26 ปี และคนที่10ค่ะ 22 ปี คำถามปลายเปิดนะคะ คุณมีวิธีการช่วยเหลือฟื้นฟูป่าได้อย่างไรบ้าง คนที่1ค่ะ ร่วมกันช่วยปลูกป่าทดแทน คนที่2ปลูกป่าทดแทนและต่อต้านการตัดไม้เผาป่าทำลายธรรมชาติ คนที่3พยายามปลูกป่าทดแทนที่ โดนทำร้ายและรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนเห็นความสำคัญของป่าไม้ คนที่ 4 ปลูกต้นไม้เพื่อทดแทนต้นที่ตัดไป คนที่ 5 ทำโครงการปลูกป่า คนที่ 6 ปลูกป่าฟื้นฟูป่าไม้ คนที่ 7 ช่วยกันปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูพันธุ์ไม้ที่หายไป คนที่ 8 ไปปลูกป่าทุกที่กับครอบครัว คนที่ 9 ปลูกป่าชายเลน คนที่ 10 ช่วยกันฟื้นฟูป่าด้วยการปลูกป่าค่ะ คำถามปลายปิดนะคะ คุณมีความเข้าใจในการรักสัตว์ป่าหรือไม่ จากการสำรวจนะคะ ทั้ง 10 คนมีความเข้าใจในการรักสัตว์ป่า คำถามปลายเปิดนะคะ คุณมีความสามารถนำเทคโนโลยีเข้ามาแก้ไขปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าได้อย่างไร คนที่ 1 การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อ เผยแพร่ด้านความรู้เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของป่าไม้ คนที่ 2 ใช้สื่ออินเทอร์เน็ตในการเผยแพร่ความรู้ในการตัดไม้ทำลายป่า คนที่ 3 ใช้ดาวเทียมดูพื้นที่ป่าที่เสียหายและนำโดรนไปทิ้งเม็ดพันธุ์ไม้เป็นการปลูกป่า คนที่ 4 เผยแพร่กระจายข่าวสารในการอนุรักษ์ป่าไม้ คนที่ 5 ช่วยกันแชร์ข่าวเพื่อกระตุ้นให้ผู้คนช่วยกันอนุรักษ์ คนที่ 6 ใช้ตามหาผู้กระทำผิดและจับกุม คนที่ 7 ใช้เทคโนโลยีสำรวจป่าที่เริ่มสูญหายเพื่อฟื้นฟูได้ทันท่วงที คนที่ 8 ใช้โดรนคอยสอดส่องจากทางด้านบนสำรวจแห่งป่าที่บุกรุก คนที่ 9 สร้างสื่อรณรงค์เพื่อเฝ้าระวังการตัดไม้ทำลายป่า คนที่ 10 สร้างเทคโนโลยีที่ใช้ในการฟื้นฟูป่าค่ะ คำถามปลายปิดนะคะ คุณมีความเข้าใจในการอนุรักษ์ป่าไม้หรือไม่ ทั้ง 10 คนมีความเข้าใจในการอนุรักษ์ป่าไม้ค่ะ คำถามปลายเปิดนะคะ คุณคิดว่าป่าไม้สำคัญต่อสัตว์ป่าหรือไม่ ป่าไม้สำคัญเพราะเป็นแหล่งที่อยู่และเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่า คนที่ 2 ไม่มีป่าไม้ก็จะไม่มีสัตว์ป่า เพราะป่าให้ออกซิเจน มีแร่ธาตุและเป็นแหล่งอาหาร เป็นระบบนิเวศที่สำคัญที่สุดสำหรับสัตว์ ถ้าป่าถูกทำลายสัตว์ก็คงต้องตาย คนที่ 3 นะคะ สัตว์ป่าต้องอาศัยป่าไม้เป็นที่อยู่อาศัย คนที่ 4สำคัญมาก เพราะว่าถ้าไม่มีป่าไม้ก็จะไม่มีสัตว์ป่า ก็จะไม่มีที่อยู่ และจำทำให้สัตว์สูญพันธุ์ คนที่ 5 เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า คนที่ 6 เป็นที่อยู่แหล่งอาศัยของสัตว์ป่า คนที่ 7 เป็นแหล่งให้กำเนิดออกซิเจน คนที่ 8 เป็นที่อยู่และกำบังให้สัตว์ป่า คนที่ 9 เป็นที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารให้กับสัตว์ป่า คนที่ 10 เป็นที่พักพิงของสัตว์ป่าและเป็นแหล่งออกซิเจนของมนุษย์นั่นเองค่ะ คำถามปลายปิดนะคะ คุณรู้จักกฎหมายสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าหรือไม่ คนที่1นะคะรู้จักอยู่บ้าง คนที่2พอรู้บ้าง คนที่3รู้จัก คนที่4ไม่รู้จัก คนที่5รู้จักค่ะ คนที่6ไม่รู้จัก คนที่7ถึงคนที่10นะคะรู้จักค่ะ คำถามปลายเปิดนะคะ คุณคิดว่าไฟป่าสาเหตุหลักเกิดจากอะไร คนที่1ไฟป่าส่วนใหญ่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและเกิดขึ้นกับมนุษย์ที่ได้จุดไฟเพื่อล่าสัตว์ คนที่2นะคะมีการเผาไร่ไฟลามหรือปัญหาโลกร้อนทำให้เกิดไฟป่า คนที่3คนจุดค่ะเพราะต้องการผลประโยชน์จากป่าเช่นการทำไร่หาเห็ดขายไม้ คนที่4สาเหตุหลักของไฟป่าคือการจุดไฟเผาป่า คนที่5ภาวะโลกร้อน คนที่6อากาศที่ร้อนทำให้หญ้าหรือใบไม้แห้งเกิดจากการเผาไม้ คนที่7การจุดไฟขนาดเล็กเพื่อเผาหญ้าอาจทำให้ลามเป็นบริเวณกว้าง คนที่8เกิดจากคนเข้าไปเก็บของป่าแล้วก่อไฟทิ้งไว้ คนที่9อาจเกิดจากกิ่งไม้ที่แห้งเสียดสีกันจนเกิดไฟป่า คนที่10เกิดจากภาวะโลกร้อนค่ะ ขั้นที่4นะคะใส่รูปภาพหลักฐานการสัมภาษณ์ สัมภาษณ์นายชลันทรเอกประเสริฐกุล สัมภาษณ์นางสาวกมลพรสมนัส สัมภาษณ์นายสันติผลพรม สัมภาษณ์นางจอมศรีศรีพุทธค่ะ สัมภาษณ์นายธนรัตน์ดำเกี้ยง สัมภาษณ์นางสุพรรณี คงสุข สัมภาษณ์นายธีระเมธสุวรรณภา สัมภาษณ์นายธนพัฒน์ศรีรม สัมภาษณ์นายธนกรเรืองขจรค่ะ สัมภาษณ์นายกติเมธแดงแตงค่ะ ความต้องการของผู้ใช้ การจัดตั้งศูนย์เพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์ เมื่อเห็นข่าวเกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์ป่าก็แชร์ลงโซเชียล ไม่นำสัตว์ป่ามาเลี้ยง ไม่ทำลายป่า และไม่ล่าสัตว์ป่า ไม่บุกรุกที่อยู่ของสัตว์ ไม่นำสัตว์ป่ามาขาย หยุดลักลอบฆ่าสัตว์ ไม่ให้อาหารสัตว์ป่า การสร้างโปสเตอร์รณรงค์การอนุรักษ์สัตว์ จัดศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ป่า ความต้องการของผู้ใช้ เป็นการทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไม่อยากให้มีการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่า เพราะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ไม่ควรตัดไม้ทำลายป่า เพราะจะทำลายสิ่งแวดล้อม ทำให้อากาศร้อนเพราะว่าไม่มีต้นไม้ให้ความชุ่มชื้นและร่ม ทำให้ระบบนิเวศเสียหาย ทำให้สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่ ทำให้เกิดการสูญเสียในหลาย ๆ ด้าน ไม่ควรตัดไม้ทำลายป่า เพราะทำให้โลกร้อน เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะทำเพราะทำให้เกิดผลเสียหลาย ๆ อย่าง ไม่ควรมี ความต้องการของผู้ใช้ มีการลักลอบสัตว์ป่าและนำไปขาย มีการล่าสัตว์ป่าและใช้ประโยชน์จากมัน คนส่วนใหญ่นำสัตว์ป่ามาเลี้ยง สาเหตุมาจากคนชอบล่าสัตว์ป่า และตัดไม้ทำลายป่า สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่ การล่าสัตว์เพื่อความสนุก การค้าขายสัตว์สงวน การบุกรุกพื้นที่อยู่อาศัยของสัตว์ การล่าสัตว์ที่ผิดกฎหมาย มีการล่าเพื่อสะสมหัวหรือเขาของสัตว์ การล่าสัตว์เพื่อธุรกิจ ความต้องการของผู้ใช้ ร่วมด้วยช่วยกันปลูกต้นไม้ ปลูกป่าทดแทนและต่อต้านการตัดไม้เผาป่าทำลายธรรมชาติ พยายามปลูกป่าทดแทนต้นไม้ที่โดนทำลาย และรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนเห็นความสำคัญของป่าไม้ ปลูกต้นไม้เพื่อทดแทนต้นที่ตัดไป ทำโครงการปลูกป่า ปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูป่าไม้ ช่วยกันปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูพันไม้ที่หายไป ไปปลูกป่าทุกปีกับครอบครัว ปลูกป่าชายเลน ช่วยกันฟื้นฟูป่าด้วยการปลูกป่า ความต้องการของผู้ใช้ การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อเผยแพร่ ใช้สื่ออินเทอร์เน็ตในการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการตัดไม้ทำลายป่า ใช้ดาวเทียมดูพื้นที่ป่าไม้ที่เสียหายแล้วนำโดรนไปทิ้งเมล็ดพันธุ์ เผยแพร่การกระจายข่าวสารในการอนุรักษ์ป่าไม้ ช่วยกันแชร์ข่าวเพื่อกระตุ้นให้ผู้คนช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้ ใช้ตามหาผู้กระทำผิดและเข้าจับกุม ใช้โดรนคอยสอดส่องจากด้านบน สำรวจแหล่งป่าที่ถูกบุกรุก สร้างเทคโนโลยีในการสอดส่อง สร้างสื่อรณรงค์เพื่อเฝ้าระวังการตัดไม้ทำลายป่า สำรวจป่าที่เริ่มสูญหายเพื่อฟื้นฟูได้ทันท่วงที ความต้องการของผู้ใช้ ป่าไม้สำคัญเพราะเป็นแหล่งที่อยู่และเป็นแหล่งให้อาหารสัตว์ป่า ป่าไม้ เป็นแหล่งสำคัญทำให้สร้างออกซิเจน มีแร่ธาตุและเป็นแหล่งอาหาร เป็นระบบนิเวศที่สำคัญที่สุดสำหรับสัตว์ ถ้าป่าถูกทำลายสัตว์ก็ต้องตาย สัตว์ป่าต้องอาศัยป่าไม้เป็นที่อยู่อาศัยสำคัญมากเพราะว่าถ้าไม่มีป่าไม้สัตว์ป่าก็จะไม่มีที่อยู่ทำให้สัตว์สูญพันธุ์ เป็นที่อยู่และที่กำบังให้สัตว์ป่า เป็นแหล่งให้กำเนิดออกซิเจน เป็นแหล่งที่อยู่ของเหล่าสัตว์ป่า เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า เป็นที่พักพิงของสัตว์ป่าและแหล่งออกซิเจน เป็นแหล่งที่อยู่และแหล่งอาศัยให้กับสัตว์ป่า ความต้องการของผู้ใช้ ไฟป่าส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และเกิดขึ้นกับมนุษย์ มีการเผาไร่ฟาร์มทำให้ปัญหาโลกร้อนเกิดขึ้นจากไฟป่า คนจุดเพราะต้องการผลประโยชน์จากป่า เช่น การทำไร่หาเห็ดขายไม้ การจุดไฟขนาดใหญ่ เล็กเพื่อเผา อาจทำให้ลามเป็นบริเวณกว้าง เกิดภาวะโลกร้อน สาเหตุหลักของไฟป่าคือการจุดไฟเผาป่า เกิดจากคนเข้าไปเก็บของแล้วก่อไฟทิ้งไว้ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน อากาศที่ร้อน จากใบไม้ใบหญ้าหรือใบไม้แห้งเกิดการเผาไหม้ อาจเกิดจากกิ่งไม้ที่แห้งเสียดสีกันจนเกิดไฟป่า ความต้องการของผู้ใช้ อันนี้จะแบ่งเป็นกลุ่ม ปัญหาจากการลักลอบ ไม่นำสัตว์ป่ามาขาย ไม่บุกรุกที่อยู่ของสัตว์ ไม่นำสัตว์ป่ามาเลี้ยง ไม่ทำลายป่า ไม่ล่าสัตว์ป่า หยุดลักลอบฆ่าสัตว์ การจัดตั้งศูนย์เพาะพันธุ์ ตั้งศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ป่า จัดตั้งศูนย์เพาะเลี้ยงและการขยายพันธุ์ การรณรงค์ด้วยการเผยแพร่ สร้างโปสเตอร์รณรงค์การอนุรักษ์สัตว์ป่า เมื่อเห็นข่าวเกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์ป่าก็แชร์ลงโซเชียล บ่อเกิดของปัญหาโลกร้อนและการเกิดอุทกภัย เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะทำ เพราะจะทำให้เกิดผลเสียหลาย ๆ อย่าง เช่น โลกร้อนน้ำท่วม ไม่ควรตัดไม้ทำลายป่า เพราะจะทำให้โลกร้อน ต้นไม้ให้ความชุ่มชื้นและร่มเงา ไม่ควรตัดไม้ทำลายป่า เพราะจะทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่อยากให้มีการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่า เพราะเป็นบ่อเกิดของปัญหาโลกร้อนและการเกิดอุทกภัย ไม่มีต้นไม้ก็จะไม่สามารถอุ้มน้ำเอาไว้ได้ จึงเกิดน้ำป่าไหลหลาก ปัญหาของการทำลายทำให้ระบบนิเวศเสียหายทำให้เกิดการสูญเสียในหลาย ๆ ด้าน เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อม ปัญหาจากการลักลอบสัตว์ป่าค้าสัตว์ป่า มีการลักลอบสัตว์ป่าและนำไปขาย การล่าสัตว์ที่ผิดกฎหมาย การล่าสัตว์เพื่อธุรกิจ การค้าขายสัตว์สงวน การล่าสัตว์เพื่อความสนุก สาเหตุมาจากคนลักลอบล่าสัตว์และตัดต้นไม้ทำลายป่าทำให้สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่ มีการล่าเพื่อสะสมหัวหรือเขาของสัตว์ป่า มีการล่าสัตว์ป่าและใช้ประโยชน์จากมัน
ปลูกป่าเพื่อทดแทนต้นไม้ที่เสียไป ป่าไม้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่ออินเทอร์เน็ต และการใช้เทคโนโลยีตรวจสอบความสมบูรณ์ของป่าและฟื้นฟูป่า ไฟป่าเกิดจากภาวะโลกร้อน และไฟป่าเกิดจากมนุษย์ 3. Insight and Need ป่าไม้สำคัญ เพราะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า หัวข้อ Insight ฉันไม่ต้องการให้มีการบุกรุกและทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า หัวข้อ Need ฉันต้องการรักษาและอนุรักษ์ที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า ชื่อผู้ใช้จำลองชื่อนายสมต่าย ข้อมูลด้านประชากรศาสตร์ เพศชาย อายุ 40 ปี อาชีพข้าราชการ ข้อมูลด้านจิตวิทยา สนใจพวกต้นไม้ สัตว์ป่า ไม่ให้สูญพันธุ์ ชอบรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ไม่ชอบสิ่งเสพติดทุกชนิด ข้อมูลด้านพฤติกรรม เป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนใจเย็น มีความคิดที่ดี เป็นผู้ใหญ่สมกับวัย สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ แต่ปัญหาคือสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ เนื่องจากคนล่าสัตว์ และป่าไม้ถูกทำลายด้วยฝีมือของมนุษย์ เกิดไฟป่าจากภาวะโลกร้อน ความท้าทายและปัญหาและความยุ่งยาก 1. การรณรงค์และอนุรักษ์สัตว์ป่านี้ค่อนข้างยาก เพราะมีคนตระหนักในเรื่องนี้น้อย 2. ไม่รู้ข้อกฎหมายว่าสัตว์ตัวไหนจับได้ตัวไหนจับไม่ได้ แรงจูงใจและความปรารถนา ความชอบในธรรมชาติ หลงใหลในธรรมชาติ รักสัตว์อ่อนโยน Insight and Need Statement อยากเห็นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ป่าไม้และสัตว์ป่าที่อยู่อาศัย ร่วมกับในระบบนิเวศที่ดีอย่างมีความสุข สรุปการตอบคำถามของคนที่ 1 1. ปลูกป่า 2. เก็บขยะในแหล่งน้ำ 3. ไม่ทิ้งขยะในเขตอุทยาน 4. ไม่จุดไฟในเขตอุทยาน 5. ไม่ให้อาหารสัตว์ป่า 6. ลดกิจกรรมที่ทำให้สัตว์ป่าหวาดกลัว 7. ไม่จับสัตว์ป่ามาเลี้ยง 8. ไม่จับสัตว์ป่ามากิน 9. ไม่กลั่นแกล้งสัตว์ป่า 10. ไม่ทำร้ายสัตว์ป่า คนที่ 2 1. ไม่ตัดไม้ 2. ไม่เผาป่า 3. ไม่กินสัตว์ป่า 4. ส่งเสริมการคุ้มครองสัตว์ 5. ไม่ทำลายถิ่นที่อยู่ของสัตว์ 6. ไม่ล่าสัตว์ป่า 7. ทำความเข้าใจสัตว์ป่า 8. ให้ความรู้เรื่องความสำคัญของสัตว์ป่า 9. ไม่ทำกิจกรรมที่จะส่งผลต่อแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า 10. สร้างความร่วมมือกับทุกฝ่ายเพื่ออนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า คนที่ 3 1. ไม่ทำลายแหล่งหากินของสัตว์ป่า 2. รักษาพื้นป่าให้ดีที่สุด 3. ปลูกป่าทดแทน 4. ผสมพันธุ์เทียมเพื่อเพิ่มประชากรสัตว์ 5. หยุดการลักลอบค้าสัตว์ป่า 6. ภาครัฐส่งเสริมและให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าและพันธุ์ไม้ 7. หยุดการลักลอบตัดไม้ 8. ทำให้ประชาชนตระหนักรู้เกี่ยวกับการตัดไม้ทำลายป่า 9. ส่งเสริมการปลูกป่าและดูแลแบบจริงจัง 10. ไม่ทิ้งขยะลงในแหล่งที่อยู่ของสัตว์ คนที่ 4 1. ส่งเสริมการเพิ่มแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ 2. ออกกฎหมายที่ใช้ได้จริงมาบังคับใช้ 3. ภาครัฐต้องมาสนับสนุนข้อมูลและความรู้เกี่ยวกับสัตว์ 4. เพิ่มบุคลากรเจ้าหน้าที่ที่มีประสิทธิภาพในการจับพวกล่าค้าสัตว์ 5. ลดการเผาป่า 6. ลดการบริโภคสิ่งที่มาจากสัตว์ป่า 7. ปลูกป่าให้มากกว่าการทำลาย 8. ออกสื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าให้เข้าใจง่ายและเข้าถึงทุกคน 9. ส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับพื้นป่าไทย 10. ส่งเสริมให้คนไทยพื้นที่เป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่ คนที่ 5 1. ไม่ลักลอบการค้าไม้เถื่อน 2. ไม่ลักลอบค้าสัตว์ป่า 3. ปลูกป่าทดแทนที่เสียไป 4. ส่งเสริมการเรียนรู้ให้อยู่กับสัตว์ป่า 5. พัฒนาแหล่งหากินของสัตว์ป่า 6. ให้เยาวชนได้เรียนรู้ว่าป่ามีไว้ทำไม 7. ให้ภาครัฐส่งการพัฒนาพื้นป่า 8. ไม่ทำลายป่าไม้ 9. จับคนฆ่าเสือดำตัวจริง 10. นำเสนอความจริงค่ะ ที่ 6 ข้อที่ 1 การควบคุมการตัดไม้ 2. ป้องกันไฟป่าและแมลงทำลายต้นไม้ 3. การใช้ไม้อย่างประหยัด 4. การปราบปรามผู้ลักลอบตัดไม้ทำลายป่า 5. การรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนเห็นความสำคัญของป่าไม้ 6. ส่งเสริมการปลูกป่าทดแทน 7. ปิดป่าไม่อนุญาตให้มีการตัดไม้ 8. ใช้วัตถุอื่นทดแทนผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้ 9. ตั้งหน่วยป้องกันไฟป่า 10. ส่งเสริมให้มีการเผยแพร่ความรู้และความเข้าใจแก่ประชาชน เพื่อให้เห็นความสำคัญของป่าไม้ คนที่ 7 ข้อที่ 1 การใช้ไม้อย่างมีประสิทธิภาพและประหยัด 2. การพยายามนำไม้ไม่เคยใช้ประโยชน์มาใช้ 3. ส่งเสริมประชาสัมพันธ์ให้การศึกษา 4. ร่วมกันปลูกป่าให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ 5. ลดการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว 6. หากจำเป็นต้องใช้ไม้ ควรใช้อย่างประหยัด 7. รณรงค์ให้เห็นความสำคัญของป่าไม้ 8. ป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่า 9. ป้องกันการอนุรักษ์ไม่ให้มนุษย์บุกรุกทำลายป่าไม้ 10. ร่วมด้วยการช่วยปลูกป่าคืนสู่ธรรมชาติ คนที่ 8 ข้อที่ 1 พยายามป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่า 2. การตั้งสถานวิจัยสัตว์ป่า 3. การจัดตั้งศูนย์เพาะพันธุ์และขยายพันธุ์สัตว์ป่า 4. การจัดตั้งศูนย์การศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่า 5. การป้องกันและปราบปรามผู้ลักลอบตัดไม้และล่าสัตว์ป่า 6. การออกกฎหมายห้ามล่าสัตว์ป่า 7. ควบคุมการค้าสัตว์ป่า 8.
กำหนดกฎหมายและวิธีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ป่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า 9. การรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ 10. การปลูกฝังให้ความรักและความเมตตาต่อสัตว์อย่างถูกต้อง คนที่ 9 1. การกำหนดพื้นที่การอนุรักษ์สัตว์ป่า 2. การอนุรักษ์พื้นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า 3. ควบคุมการค้าสัตว์ป่า 4. ป้องกันและปราบปรามผู้ที่ทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับสัตว์ป่า 5. ประชาสัมพันธ์ด้านความรู้เรื่องความสำคัญป่า 6. ทำตามนโยบายป่าไม้แห่งธรรมชาติ 7. ไม่ล่าสัตว์ป่า 8. การป้องกันผู้บุกรุกทำลายป่า 9. การเพาะพันธุ์เพิ่มสัตว์ป่าที่กำลังสูญพันธุ์หรือจำนวนน้อยลง 10. การจัดตั้งก่อศูนย์ศึกษาระบบนิเวศและธรรมชาติ คนสุดท้ายนะคะ 1. การนำเนื้อไม้ที่เหลือจากแปรรูปในทุกส่วนมาใช้เกิดประโยชน์จากทุกชิ้นงาน 2. การจัดตั้งหน่วยรักษาความปลอดภัยของป่า 3. สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ให้แก่ประชาชนและสอนรุ่นสู่รุ่นให้หลานปฏิบัติตาม 4. ไม่ทิ้งน้ำเสียลงแม่น้ำลำคลอง 5. การสร้างเทคโนโลยีในสำรวจป่าให้ทั่วถึง 6. เทคโนโลยีที่ช่วยในการปลูกป่าได้อย่างทั่วถึงและรวดเร็ว 7. การรวบรวมและการเก็บกักทรัพยากรที่มีแนวโน้มจะเกิดการขาด ในบางช่วงเวลา 8. การจัดแบ่งกลุ่มหรือประเภทของทรัพยากรเพื่อให้สามารถดำเนินการอนุรักษ์ได้ผลดีขึ้น 9. การนำส่วนต่างๆของไม้ที่ไม่เคยนำมาใช้ประโยชน์มาสร้างให้เกิดประโยชน์ 10. การเร่งหรือเพิ่มประสิทธิภาพให้ดี ประสิทธิภาพให้ได้ผลผลิตดีขึ้น
ประโยชน์ที่ได้รับ การจัดแบ่งกลุ่มหรือประเภทของทรัพยากรเพื่อให้สามารถดำเนินการอนุรักษ์ได้ผลดีขึ้น การนำเนื้อไม้ที่เหลือจากการแปรรูปในทุกส่วนมาใช้ให้เกิดประโยชน์จากทุกชิ้นส่วน หากจำเป็นต้องใช้ไม้ควรใช้อย่างประหยัด การปราบปรามผู้ลักลอบตัดไม้ทำลายป่า พยายามป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่า ไม่จับสัตว์ป่ามากิน ใช้วัตถุอื่นทดแทนผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้ ไม่กินสัตว์ป่า การเร่งหรือเพิ่มประสิทธิภาพให้ได้ผลผลิตที่ดีขึ้น ไม่ทำกิจกรรมที่จะส่งผลต่อแหล่งที่อยู่ของสัตว์ป่า ไม่ทิ้งน้ำเสียลงแม่น้ำคลอง ไม่ทำร้ายสัตว์ ไม่จับสัตว์ป่ามาเลี้ยง การนำส่วนต่างๆของไม้ที่ไม่เคยนำมาใช้ประโยชน์มาสร้างให้เกิดประโยชน์ ส่งเสริมการเพิ่มแหล่งที่อยู่ของสัตว์ การรวบรวมและการเก็บกักทรัพยากรที่มีแนวโน้มจะเกิดการขาดแคลนในบางช่วงเวลาไว้ ลดการบริโภคสิ่งที่มาจากสัตว์ป่า ส่งเสริมให้คนในพื้นที่เป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่ การเพาะพันธุ์เพิ่มสัตว์ป่าที่กำลังจะสูญพันธุ์หรือมีจำนวนน้อยลง ความเป็นไปได้ การเปลี่ยนแนวคิดการบริโภคสัตว์เพื่อการเสริมสร้างอายุวัฒนะทางเพศ รอออกกฎหมายคุ้มครองสัตว์แบบโทษสูงสุด Step 4 Prototype การสร้างตัวต้นแบบ นี่คือการร่างตัวสื่อ motion graphic ของกลุ่มเรานะคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นวิดีโอสื่อ motion graphic ของกลุ่มเรานะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
Hey!